นี้พามากินขนมปังปิ้งอร่อยๆกันค่ะทุกคนร้านอยู่เลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือนะคะนี่เลย
ร้าน ที่
บุญเติมปังหวาน ถ้ามาทางเพชรเกษม 69 ร้านอยู่ขวามือนะคะตรงข้าม
อยู่
Big C Mini ค่ะมีเมนูให้เลือกเยอะมาก
ค่ะ
ใครสายหวานพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับร้านนี้ตกแต่งร้านสไตล์แคมปิ้งนะคะ
ตก
ทางร้านเปิดขายทุกวันนะคะ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ใครขับรถมาจอดรถได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ วันนี้มาแล้วต้องลองเมนูแนะนำกันเลยค่ะ มาดูกันเลยว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ขนมปังก้อนครีมนมสดคุกกี้ค่ะ ไปต่อที่ครีมนมสดฝอยทองครีมนมสดจะเป็นสูตรของทางร้านนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยสังขยาใบเตยจุใจสายช็อกโกแลตพลาดไม่ได้กับเมนูนี้ช็อกโกแลตคุกกี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยขนมปังปิ้งแยมสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินกันไหม เมนูสังขยาใบเตย ครีมนมสด และคัสตาร์ดไข่เค็ม เป็นสูตรของทางร้านนะคะ ใครกำลังมองหาร้านขนมปังปิ้งที่อร่อย ห้ามพลาดร้านบุญเติมปังหวานเลยนะคะ เครื่องดื่มก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ วันนี้สั่งนมสดเย็นกับโกโก้เย็นมา อร่อยชื่นใจมากๆสายหวานสายขนมต้องตามมาลองกันนะคะครีมนมสดคือหวานมันละมุนลงตัวสุดๆเลยค่ะตัวสังขยาใบเตยก็เข้มข้นหวานมันอร่อยมากส่วนหน้าช็อกโกแลตคุกกี้ก็เคี้ยวเพลินเลยค่ะ
สาย ครี ค่ะ ส่วน
หวานขมกำลังดีท้ายด้วยมินิคอฟเฟิลนะคะอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ปิด ค่ะ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ